งานวิ่งวันนี้นะคะก็ ทางผู้จัดนะคะ เทศบาลโป่งนะคะจัดขึ้นมาได้ดีมากเลยค่ะ
คนเยอะมากๆ ของในงานก็เยอะค่ะ ก็สนุกมาก
บรรยากาศในงานดีมาก มีอาหารให้ทานแล้วก็มีคอนเสิร์ตให้ดูครบรสเลยค่ะ
ขอเชิญชวนนะคะสำหรับใครที่พลาดภายในปีนี้นะคะ ปีหน้ามาวิ่งกันค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ